زائرین ما
เว็บไซต์ของ สถานีโทรทัศน์
با کمک کشورهای دوست و کشورهایی که در منطقه می‌تونن تاثیرگذار باشن،
ทางการของอิหร่าน เปิดเผยนะคะ ว่า นายเรมินเมมันปาราช
تا اونجا که من اطلاع دارم
โฆษก กระทรวงการต่างประเทศอิหร่าน
و
ออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาของอิสราเอลที่เชื่อมโยงว่าอิหร่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดที่กรุงเทพวานนี้
ایالات سالگرد پیروزی.
ซึ่งการเชื่อมโยงดังกล่าวเป็นความพยายามของอิสราเอลในการบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านและไทยที่มีมาอย่างยาวนาน โดยอิหร่านเชื่อค่ะว่าอิสราเอลมีส่วนรับผิดชอบในเหตุวางระเบิดในครั้งนี้ โดยอิหร่านยินดีให้ความช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการสร้างความกระจ่างกับเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ นอกจากนี้นายเมมันปาราสยังระบุอีกนะคะว่าการกล่าวหาว่าอิหร่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนลอบสังหารเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบีย ประจำกรุงวอชิงตัน รวมถึงการกล่าวหาว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังการระเบิด ใกล้สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลในอินเดียและจอร์แดน และจอร์เจีย ล้วนเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีมูลค่ะ ส่วนทางด้านอิสราเอลและสหรัฐยังคงเชื่อว่าอิหร่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดที่กรุงเทพนะคะ โดยนางวิกตอเรียนูแลนด์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่า เหตุดังกล่าวอาจเกี่ยวพันกับการลอบวางระเบิดนักการทูตอิสราเอลในอินเดีย และจอร์เจียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา การก่อการร้ายในอาเซอร์ไบจาน รวมทั้งการวางแผนก่อการร้ายโดยกลุ่มเฮสบัลเลาะห์ในกรุงเทพเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ซึ่งทั้งหมดเชื่อมโยงถึงรัฐบาลอิหร่านค่ะ ขณะที่นายเอฮุดบารักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะว่ารัฐบาลอิหร่านแล้วก็กลุ่มเฮสบัลเลาะห์อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดดังกล่าว พร้อมทั้งกล่าวว่าการก่อการร้ายในครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าอิหร่านเป็นภัยต่อความมั่นคงของภูมิภาคและก็ของโลกค่ะ ทั้งนี้ขณะนี้มีประเทศที่ออกประกาศเตือนพลเมืองให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางมายังประเทศไทยแล้วทั้งสิ้น 10 ประเทศนะคะ